สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับจะเป็นคลิปแรกของช่องนะครับผม ก็พอดีจะมารีวิวตัว JOYTOY Warhammer สี่สิบ เค นะครับ ก็จากเกม Space Marine สอง นะครับ กับผู้หมวดไททัสของเรานะครับ ซึ่งจะรีวิวจะเป็นยังไงก็เชิญรับชมได้เลยครับผม อ่ะนะครับ เดี๋ยวเราลองมาแกะดูไปพร้อมๆกันนะครับผม ก็พอดีอาร์คไนท์หายนะครับ ก็เลยต้องเอามีดมาแกะนะครับ มีอะไรหล่นมาด้วย ก็นี่นะครับ ก็จะเป็นการแพ็คมานะครับ ก็แพ็คมาดีนะครับผม โอเคเลยนะครับ ก็มันจะมีแถมเบสมาให้ด้วยนะครับ เป็นตัวเบสนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นแผ่นบอกว่าการประกอบนะครับผมว่ามีแบบไหนบ้างนะครับนะครับ ก็เดี๋ยวลองมาแกะดูกันเลยนะครับผมนี่นะครับ ก็จะมีตัวผู้หมวดไททัสนะครับ แล้วก็มีเจ็ตแพ็คนะครับ มีเชนซอสนะครับ แล้วก็ปืนโบเตอร์นะครับ แล้วก็ปืนอันนี้จำชื่อไม่ได้ ก็น่าจะโบเหมือนกันแหละครับ นี่
อ่ะ
ครับ ก็จะเป็นตัวผู้หมวดไททัส
นี่ก็จะเป็นตัวโมเดลไททัสนะครับผม
ก็โดยโดยรวมเลยตัวสูงมาก
ก็ ดูดีมากเลยนะครับ
เปลี่ยนใส่ Jetpack แล้วนะครับผม ครับก็รายละเอียด ดีมากนะครับสวย แต่มีติเล็กๆก็คือ ตรงนี้นะครับสังเกตนะ ก็ ตรงนี้เขาจะเห็นช่องแก็บไปพอดี อ่า มันแน่นไปหน่อยนะครับผมก็ผมก็เลยไม่กล้า กดไปแรงเท่าไหร่ กลัวว่ามันจะหักนะครับ พอดี อาจจะต้องออกแรงนิดนึงนะครับถึงจะ ให้มันแนบนะครับผมครับตรงนี้ ครับแต่โดยรวมก็โอเคครับผม รายละเอียดดีครับ อ่ะก็ อันนี้ก็เป็นรีวิวคร่าวๆนะครับของตัว JOYTOY Warhammer สี่สิบ เค นะครับของ Space Marine สอง นะครับผม ก็หากใครมีข้อแนะนำหรือคำติชมยังไงก็สามารถคอมเมนต์ ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผม วันนี้ก็ขอตัวก่อน นะครับสวัสดีครับ